เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกล
มาแล้ว โอ้ย ไม่ได้สร้างความผิดหวังเลยนะเนี่ย
ครับ
ฮะเชียร์ดุชา
ครับ
โอ้โห
ปีนี้พร้อมครับพร้อม
ปีนี้พร้อมมากๆท่านผู้ชมครับ ความพร้อมของปีนี้แล้วท่านผู้ชมมาดูอนุชาพันธุเรืองพามาชมนี่ โอ้ยมันช่างสดใสกระไรเช่นนี้สีแดงสด
นี่สายพันธุ์ AP Red One ครับ
นี่นะของจริง
อร่อยที่สุดที่ในสวนเลยครับ สายพันธุ์อื่นถึงสู้สายพันธุ์นี้ไม่ได้เลยครับ
ท่านผู้ชมครับสีเขาใสขนาดนี้ท่านผู้ชมว่าแดงขนาดนี้ท่านผู้ชม ดูสิฮะ แดงแบบไม่มัวหมองเลยเนี่ย
ครับ
ฮะ ไม่มีความมัวหมองเลยนะประเภทที่แดงสดใสแบบนี้ไม่มัวหมองเลย ได้ที่เลยเนี่ยอายุกี่วันนะพี่เนี่ย
ตอนนี้145 วันแล้วครับ
145 วัน
ครับ
โอ้ โหเสียง
จะอิ่มอยู่แล้ว
เสียงสถานฮะเสียงกรอบสถานโลกา ท่านผู้ชมครับอินทผลัม AP Red 1โอ้ยนี่แล้วพิเศษกว่านั้นพี่อนุชามาดู
ครับ
พี่ดูผลสุกเขาดิ
ครับไม่สุกอ่ะ
แล้วไม่ร่วง
ไม่ร่วง
เห็นไหมท่านผู้ชม นี่คือข้อเด่นของเขานะท่านผู้ชมนะ ข้อเด่นของ AP Red 1เขาเนี่ยเห็นไหม ผลสุกยังติดขั้วอยู่เลยท่านผู้ชมเนี่ย แล้วติดขั้วทำยังไงท่านผู้ชม เด็ดสิครับ <laughs> เนี่ย เด็ดสิครับท่านผู้ชม เด็ดแล้วยังไงต่อ ชิมสิครับ เขาเนื้อเขาเนี่ย เขาจะเนื้อสัมผัสนุ่มเนียน งา เป็นไง พี่อนุชา
มันหวานละมุนแล้วครับ
โอ้ยผมคิดถึงแม่ผม เนี่ย ถ้าแม่ผมได้ทานนี่จะโอ้โหจะสดชื่นมาก เนี่ยนะท่านผู้ชมครับให้ได้ผลสุกแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ ให้ท่านผู้อาวุโสได้ทานโอ้ยจะมีความสุขมาก เนื้อเนียน หวานเนียนหวานฉ่ำอร่อย
ครับ
นะครับเนี่ย
นี่คือข้อเด่นของ AP Red 1นะครับ
นี่เนี่ย โอ้โห ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ลูกใหญ่ท่านผู้ชมนะเห็นไหม
แต่ส่วนตัวผมชิมมาหลายสายพันธุ์แล้วยังไม่เจออร่อยขนาดนี้เลยครับ
เห็นท่านผู้ชม
ยังไม่เจออร่อยขนาดนี้เลย
เนี่ย ได้ลูกใหญ่ได้ลูกใหญ่
ครับ
นี่นะโทรหาอนุชาด่วนนะ
ครับ
ช้าเหมือนปีที่แล้วนี่บางคนนี่นิ่งนอนใจพี่อนุชา อย่างว่าปีที่แล้วเนี่ยผมปล่อยคลิปช้าไปด้วยนะ เราเจอกันช้าไป
ครับ
พี่ปีที่แล้วเราเจอกันช้าไปปล่อยคลิปช้าไปบอกว่ากำลังคนกำลังอยากทานกำลังสั่งเลยหมดเกลี้ยง
ครับ
อ้าวปีนี้แก้ตัวใหม่นะท่านผู้ชมนะ นี่ฮะได้แก้ตัวใหม่ท่านผู้ชมสีแดงสดใสเต็มต้นนะท่านผู้ชมเนี่ยต้นนี้เนี่ยกี่จานพี่โอ้โห แล้วจานนั้นนี่รับน้ำหนักไม่ไหวเสียดายที่พี่อนุชา
10 จัน 10 จันครับตัวนี้
10 จาน เนี่ย โอ้เปิดให้ดูหน่อยนี่โอ้โหผมเสียดายมากเนี่ย ท่านผู้ชมรับน้ำหนักไม่ไหว เฮ้ยยังอยู่ท่านผู้ชม
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ยัง
แต่ลูกเล็กหน่อย
แต่ลูกมันเล็กหน่อยมันคือน้ำเลี้ยงมันถูก
ยังไม่พอครับ
น้ำเลี้ยงมันไม่พอว่าก้านจันมัน ก้านจันมันน้ำเลี้ยงมันไม่พอท่านผู้ชม
ครับ
เพราะก้าน
จันหักเลย
จันหักน้ำหนักมัน โอ้ ผมชิม โอ้เนี่ยเสียดาย อันนี้ ก้านจันเขา คอก้านจันเขาหักท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> น่าเสียดาย
ก็ยังอร่อย
หวาน เนี่ย
นี่มันหวานชื่นใจครับ
มันหวานชื่นใจฮะ อ้าว
ไม่เหมือนสายพันธุ์อื่นๆเขาหวานอย่างเดียวไง นี่มันหวานชื่นใจ
ดูรอบต้น จานนี้เป็นไงทะลกเปิดให้ดูหน่อยเป็นไงบ้าง แดงเหมือนกันนะผู้ชมโอ้โหลูกใหญ่
แล้วก็ยังไม่ได้
แต่ยังไม่ได้อายุเขา คือการผสมของเขาเนี่ยหลากหลายหลากหลาย
ช้า
แตกต่าง
ครับ น่าสุกเยอะ
เนี่ยสุกแล้วท่านผู้ชมครับ
สุกไม่ร่วงนะครับเนี่ย
สุกไม่ร่วง
นี่ครับ
สุกไม่ร่วง จานนี้ผมจอง นี่เดี๋ยวผมสุกผมจะได้ส่งให้แม่ผม
ครับ
เนี่ย ท่านผู้ชมดูนะท่านผู้ชมนะ นี่ฮะ สีแดงสดใส นะครับเนี่ยเกือบได้วันแล้วเกือบได้วันแล้วโอ้โหแล้วผลสุกนี้ท่านผู้ชม นะ เนี่ย เห็นไหม ได้ผลสุกเนี่ย ผมนี่ ไม่ร่วงไม่ร่วง
ได้เม็ดไปคุ้มเลยครับ
คุ้ม <laughs> พอเลย
เอาไปกินแล้วก็เพาะ ได้สายพันธุ์ดีๆไปปลูกที่บ้านอีก
ดู เนียนเนียนเนียน โอ้ท่านผู้ชมครับ เนี่ยอยากจะทานอยากจะได้แบบนี้โทรหาอนุชา เพราะว่า มีวันนี้มีปีนี้ยังมีเดี๋ยวผมถ่ายข้างหลังให้ดูนะพี่นะ นู่นด้านหลังนู่น ยังมีอยู่ นะครับตอนนี้ทยอยเริ่มต้นทำการตัดจัดการส่งให้ทุกท่านอยู่ที่ท่านได้สั่งกันเข้ามา นู่นแหละครับท่านผู้ชมด้านหลังเต็มเลย แต่เต็มอย่างนี้อย่าชะล่าใจนะบางคนชะล่าใจโอ้โหมันเยอะแยะรอหน่อย ผลออกมาเยอะๆเดี๋ยวลดราคา <laughs> มีนะมีนะมีนะ
นี่อันนี้เรารับประกันผลผลิตนะครับถ้าเกิดซื้อไปแล้วไม่ถูกใจเรายินดีคืนเงินให้เลยครับ
ใจ นี่ ฮะ นี่ <laughs> มีแต่สั่งเพิ่มพี่
ครับ
มีแต่สั่งเพิ่มครับ ที่จะบอกว่าไม่ถูกใจไม่มีมีแต่สั่งเพิ่มเนี่ย ดู
ครับ
ลูกดูลูกเนี่ยลูกใหญ่นะท่านผู้ชมนะ
น่ารับประทานนะครับ
น่ารับประทานหวานกรอบชื่นใจหวานชื่นใจ หวานชื่นใจกรอบอร่อยท่านครับเนี่ยฮะ สั่งกันเข้ามาได้เลยนี่ฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ
สายพันธุ์นี้มันหวานชุ่มคออ่ะ ท่านที่เคยไม่เคยกินหวานชุ่มคอสั่งได้เลยครับจะได้รู้ว่าหวานชุ่มคอเป็นยังไง
ต่างกันกับหวานแสบคอนะพี่นะ
ครับ
หวานแสบคอนี่คนละอย่าง
นี่หวานชุ่มคอเลยอ่ะ
เนี่ยท่านผู้ชมเอาดูผลท่านดูผล หลายๆคนบอกโอ้โหมันน่าทานมากนั่นแหละท่านผู้ชม
ครับ
เนี่ย
กินเป็นกิโลก็ไม่เบื่อนะครับ
ไม่
สายพันธุ์นี้
เบื่อเพลินล่ะเพลิน
เพลินเลย
นั่งทำงานเพลิน ที่สำคัญได้สุขภาพดีด้วยนะ
ครับ
เนี่ยเขาเห็นไหมเขาได้น้ำตาลพอดีพอดีของเขาเต็มที่เนี่ย
อันนี้มีผลประโยชน์กับน้ำตาลเยอะเลยสายพันธุ์
ลาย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  นะ ผิวเขาลายลายผิวเขาลายลาย เริ่มลายน้ำตาลเห็นโอ้โหแล้วเหนียวมือเลย
ครับ
<laughs> แล้วเหนียวมือเลยเนี่ย ไม่หาย เม็ดดูนี่ หวานฉ่ำขนาดนี้ เก็บเม็ดอย่าทิ้ง
เม็ดมีคุณค่านะครับ
<laughs>
เม็ดมีคุณค่ามาก
ติดตามกันปีที่แล้วเนี่ยได้ไม่ครบคน สั่งกันเมล็ดได้ไม่ครบ
ครับแย่งกันเลยครับท่านที่ก็ซื้อเม็ดไปกินแล้วก็อยากได้เม็ดไปปลูกเนี่ย
อ่าฮะ
แย่งกันซื้อเลยปีที่แล้วพอเม็ดไม่พอจำหน่ายอ่ะ
ไม่พอ
ครับปีนี้เลยเยอะ
ปีนี้เขาเรียกว่าอะไรเตรียมพร้อม
<laughs> ครับ เตรียมพร้อมเลยครับ
ให้ท่านไม่ให้ท่านผิดหวัง
ครับ
นี่ ดูผลผลิตดูผลผลิตท่านผู้ชมครับดูลูกเขาสวยจริงๆนะ นี่ท่านผู้ชม เอา เนี่ยฮะ มีพอสมควร
ครับ
นะให้ท่านได้เป็นเจ้าของกัน นะครับตอนนี้ก็โทรหาอนุชาสั่งอนุชาไปนะ
ครับเดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่งครับ
นี่ ยังไม่ได้ดูอีกต้นหนึ่งนะนัดไป
อีกต้นหนึ่ง
นี่ จะลืมน้องได้อย่างไร ต้องไม่ลืม
มันคล้ายๆกันหมดแล้วทุกต้นนะครับ
ลูกใหญ่นะ
ครับ
เนี่ยท่านผู้ชมครับ โอ้อันนี้ออกแดงเข้มเลยท่านผู้ชมครับ สดใสสดใส แดงสดใสอ้าว เด็ดเลย <laughs> ท่านผู้ชมฮะ นี่ครับท่านผู้ชม
มันเป็นสายพันธุ์ AP Red 1 นะคือมาจากบาฮีแดงคูเวตนะครับเอาเม็ดมาเพาะแล้วก็ปลูกบ้านเรา มันก็เลยกลายดีมาทุกต้นเลยครับ
เขาทำมา
ครับ พอจะได้ตรงนี้มาเหนื่อยมาไม่ใช่น้อยเลย
<laughs> เหนื่อยมาไม่ใช่น้อยโอ้โหท่านผู้ชมครับสีแดงนะท่านผู้ชมฮะ เสน่ห์นะพี่นะ
ครับ
เสน่ห์ทั้งสีสันของเขาทั้งรสชาติของเขา เนี่ยต้องบอกเลยครับท่านผู้ชมครับ แดงขนาดนี้เดินให้รอบเดินให้รอบพี่
ครับ
เดินเดินเดินนำหน้านำหน้าอ้าวนี่
นี่ครับ
นี่ ท่านผู้ชมครับนี่ฮะเดินให้รอบนำหน้าไป นี่อันนี้ผสมที่หลังเขา
นี่ก็ประมาณ
ยังไม่แก่
11 จันทร์นะครับ
11 จันนะท่านผู้ชม ตกจันหนึ่งก็ไม่น่าจะต่ำกว่า5 โลนะเนี่ย
ไม่ต่ำไม่ต่ำ
เนี่ยท่านผู้ชมครับ สุกอีกแล้ว <laughs> เว้ยชื่นใจ นี่ฮะท่านผู้ชม สุกอีกแล้วนะเรา โอ้โหอร่อย หวานฉ่ำ นะหวานชื่นใจอ่ะ
หวานชื่นใจ ยิ่งกินยิ่งอร่อย
คือ แหมกำไรชีวิตท่านเอ้ย นะครับของฝากให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ของเรา ที่เรารักเคารพนับถือ นะได้อินทผลัมสายพันธุ์ดีๆไปฝากท่านเอ้ยผู้ใหญ่คิดถึงท่านตลอดเวลา <laughs>
ครับ
เมื่อไหร่คนนั้นมันจะมาเนาะ <laughs> คิดถึงการบ่นหากันเลยล่ะเนี่ยล่ะ เนี่ยฮะหวานกรอบแบบนี้ แต่ถ้าหากว่าท่านผู้อาวุโสท่านเนี่ย เครื่องปั่นไม่ค่อยดีรอให้สุกเลยท่านผู้ชม รอให้สุกเลยนะ พอรอให้สุกเสร็จปุ๊บคราวนี้โอ้โหเนื้อเนียนนะผู้ชมหวานชื่นใจ ท่านผู้ชมผมยืนยันแล้ว ไม่มีฝาด ตอนนี้ รสชาติดีมาก ได้ที่ได้เวลาเลย
ส่วนนี้สายพันธุ์ไหนฝาดไม่ปลูกครับ
<laughs>
ไม่ปลูกเลยครับ มีจะขายออกอ่ะ
นี่จะขายออกเลย
ครับ
แล้วก็โดนธาตุเหล็กไปด้วย
ครับ
ขุดทิ้ง เนี่ย เอาละท่านผู้ชม โทรหาอนุชาอินทผลัมเบอร์โทร
0819816536
เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะท่านผู้ชมนะ เอาไม่ผิดหวังท่านผู้ชมครับ
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้องเที่ยวสุพรรณกันไหม ที่เที่ยวหลากหลายมากมายของดี ฟังเพลงคลื่นเครงเฮฮาฝีปากเก่งกล้าเกี่ยวพาราสี ลำตัดเพลงเรือกลองยาวอีแซวเกี่ยวข้าวเจรจาพาที ศิลปินยอดนิยมโด่งดัง ศิลปินยอดนิยมโด่งดังสุพรรณเมืองสร้างนักร้องนักดนตรี
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ส่วนนี้ท่านผู้ชม ไอ้นี่คือไซส์ 1,200 บาทท่านผู้ชม ส่งตรวจเพศ DNA <laughs> สวยเหมือนกันไม่ตายแล้วท่านผู้ชมนะ คัดมาไซส์ดีแล้วไซส์ดีแล้วขนาดดีแล้วท่านผู้ชมดูนะ นี่ นะครับเดี๋ยวผลตรวจ DNA ออกมา ท่านก็จับจองเป็นเจ้าของได้เลยมาวันที่ 10 นะ วันที่ 10 ถ้าใครมาก่อนได้ก่อนนะครับใครมาทีหลังก็อาจจะหมดก่อน ต้องจองคิวต่อไป นะครับ นี่ ต้นกล้าอินทผลัม AP Red One ท่านผู้ชมนะครับ ต้นกล้าอินทผลัม AP Red One นะครับไซส์ 1,200 บาท ใครที่จะจองเป็นเจ้าของสั่งจอง ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะท่านผู้ชมนี่ เอาละมีจำนวนไม่มากสักเท่าไหร่ จะได้ปีนะผมฟังคำพูดเขามา เขาบอกว่า ได้ตอนนี้ไปเนี่ยมันโตแล้วเนี่ยนะงอกมาตั้งแต่เกือบปีแล้วเนี่ยเราได้ปีจริง ถ้าหากว่าซื้อเมล็ดถูกกว่าแต่มันเสียปีอ้าวเข้าใจกันแล้วท่านผู้ชม นี่นะอ้าวท่านผู้ชม นะครับมีให้ท่านมีบริการท่านเดินทางมานะครับซื้อไปยกขึ้นรถ ถ้าหากว่ายังไม่มีของจองเดี๋ยวได้ไปนะครับท่านผู้ชมแล้วนี่ท่านผู้ชมเขาตรวจเพศมาแล้วแต่ว่าเป็นตัวผู้ท่านผู้ชมฮะ ต้นตัวผู้ ข้อดีของเขาก็คือว่าเขามีสายพันธุ์ดีแข็งแกร่งได้เกสรเยอะเกสรใหญ่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นแล้วนะบางคนบอกว่าโอ้ยอนุชาเอาเทียบหน้าอกเขาเต็มหน้าอกเลยใหญ่ท่านผู้ชม จานใหญ่เกสรใหญ่แล้วก็เกสรเขาดีด้วยผสมติดดีคุณภาพดีเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะผู้ชมครับ200 บาทใช่ไหมพี่อนุชา
200 บาทครับ
200 บาทท่านผู้ชมครับผมถูกแท้ๆ โตแล้วด้วยเนี่ยต้นตัวผู้ท่านผู้ชมครับ นะเอาไปเป็นต้นสายพันธุ์เอาไปผสมบาฮีได้ไหมได้ ไปผสมอเมดาฮานได้ไหมได้ทุกสายพันธุ์เลยท่านผู้ชม สายพันธุ์นี้สายพันธุ์ดีเอาไปผสมได้เลยท่านผู้ชมครับอันนี้คือต้นตัวผู้นะครับ200 บาทท่านผู้ชม นะฮะ นี่เห็นนะสวยนะ200 บาทครับท่าน โอ้เนี่ยท่านผู้ชม อยากจะมาได้ท่านผู้ชมมาได้อยู่มาได้อยู่ นะเราเว้นระยะห่างกันแล้วก็ป้องกันสวมแมสแต่เวลาท่านเดินไปคนเดียวไปกับครอบครัวท่านที่มาด้วยกันท่านเปิดเลย เปิดแมสแล้วก็ขอถ่ายภาพ <laughs> ถ่ายภาพกับ AP Red One ท่านผู้ชมนะ มาเลยมาเลยมาได้มาได้นะครับ นะไม่แออัดไม่แออัดเพราะสวนพื้นที่กว้างขวาง พอพื้นที่กว้างขวางแล้วท่านสามารถที่จะเดินชิมเดินชมได้นะถูกใจสั่งตัดไปเลย นะครับผลสดของเขาอร่อย นอกจากนี้เนี่ยเมล็ดท่านอย่าทิ้งท่านผู้ชม ท่านผู้ชม อยากจะมาได้ท่านผู้ชมมาได้อยู่มาได้อยู่ นะเราเว้นระยะห่างกันแล้วก็ป้องกันสวมแมสแต่เวลาท่านเดินไปคนเดียวไปกับครอบครัวท่านที่มาด้วยกันท่านเปิดเลย เปิดแมสแล้วก็ขอถ่ายภาพ <laughs> ถ่ายภาพกับ AP Red One ท่านผู้ชมนะ มาเลยมาเลยมาได้มาได้นะครับ นะไม่แออัดไม่แออัดเพราะสวนพื้นที่กว้างขวาง พอพื้นที่กว้างขวางแล้วท่านสามารถที่จะเดินชิมเดินชมได้นะถูกใจสั่งตัดไปเลย นะครับผลสดของเขาอร่อย นอกจากนี้เนี่ยเมล็ดท่านอย่าทิ้งท่านผู้ชม เมล็ดอย่าทิ้งนะครับ นะนำไปเพาะขยายสายพันธุ์นะ นำไปเพาะขยายสายพันธุ์ งอกขึ้นมาออกบงออกใบเสร็จปุ๊บอยากรู้ตัวผู้ตัวเมียสั่งส่งตรวจ DNA เลยท่านผู้ชมนะ ส่งตรวจ DNA รู้เพศแล้วคราวนี้อ้าว รู้ตัวเมียไปปลูก นะครับผม
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี